เมฆวินัยตอบชัดหายจากการรักษาด้วยพลังจิต หายจริงหรือแหกตาตอบชัดเมฆวินัยไม่พึ่งหมอรักษาโรคร้ายด้วยฝ่ามือพลังจิต จากที่เห็นกันว่าเอกฝ่ามือพลังจิตโผล่รักษานักแสดงรุ่นใหญ่วินัยไกรบุตรกลายเป็นกระแสที่ถูกพูดถึงอย่างมาก โดยจะเห็นว่ามีการใช้มือลูบคลำมือของหนุ่มเมฆตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดทางด้านหนุ่มเมฆได้ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านรายการเดลี่ป๊อปบอกว่า ผมไม่ได้รักษาเขาด้วยพลังจิต ผมรักษาด้วยเอาสเปรย์นาโนมารักษาผม คือของผมรักษาพลังจิตไม่ได้ ลองทำหลายรอบแล้วไม่ได้ เขามาเอง เขาได้ยินจากติ๊กต็อก จากคนนู้นคนนี้ เขาก็มาเอง เขาพยายามช่วย เขาบอกว่าตัวผมไม่ได้ใช้พลังจิต รักษาทางยาและอาหารเซลล์